널 계속 보고 싶어 she's sexy. Oh yeah yeah yeah. 넌 정말 쿨해. 그래서 너 음악을 좋아해.
Girl, I like the way you move it, skinny girl. Skinny girl. I like the way you move it, cheesy girl.
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ใบแรกเลยนะคะ ก็จะ random หยิบขึ้นมานะคะ ใบแรกนะคะก็คืออันนี้เลย อันนี้นะคะจะเป็น Boy Bobby ไซส์สิบแปดนะคะ ใบนี้เนี่ยเฟนซื้อมือสองมานะคะ ก็ราคาประมาณแบบ สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม นะคะที่ได้มา เป็นหนึ่งในไม่กี่ใบของเฟนนะคะ ที่เป็นกระเป๋าโทนครีมโทนสว่างนะคะ เพราะว่ากระเป๋าส่วนใหญ่ของเฟนเนี่ยจะเป็นกระเป๋าโทนแบบว่าสีดำซะส่วนใหญ่นะคะ ซึ่งใบนี้บอกเลยว่าซื้อมาแล้วชอบมากๆนะคะ เขาก็จะเป็นรุ่นที่มีเป็นสีสีนะคะ ก็คือตัวกระเป๋าอันนี้จะเป็นสีครีม แล้วก็ตรงสายเนี่ยก็คือจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม แล้วก็สีฟ้านะคะ คือตัวบอยเนี่ยเขาจะมีรูปทรงที่เป็นแบบ permanent เนาะ อย่างอันนี้ก็คือรุ่น Bobby สิบแปด นะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนสีไปตามคอลเลกชันแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนี่ย ใครที่อยากได้เนี่ยก็ไม่มั่นใจนะคะ ว่ามันยังหาได้อยู่ไหมนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเขาเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะคะ เปลี่ยนคอลเลกชันไปเรื่อยๆ ใครที่ชอบสีโทนแนวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่ายังไม่มีในช็อปเนี่ยก็ต้องรอคอลเลกชันหน้าอะไรอย่างนี้นะ ต่อกันที่ใบถัดไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กระเป๋า บาเลนนะคะ หรือบางคนก็อ่านว่าบาลองเซียกา บาเลนเซียกานะ ก็ไม่แน่ใจว่าอ่านแบบไหนถูกนะคะ คือใบนี้เนี่ยได้มาเมื่อนานมากๆแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าเป็นกระเป๋าใบ brandname ใบแรกๆที่เฟนซื้อเลยนะคะ แล้วคือตอนนั้นบาลองรุ่นเนี้ยคือแบบฮิตมากๆนะคะ เป็นรุ่นที่แบบหมุดอะไรแบบเนี้ย สมัยนั้นคือแบบฮิตมากๆ แล้วก็เฟนอะซื้อมาใบเนี้ย สี่หมื่นสามพัน คือถ้าเทียบกับราคาปัจจุบันถือว่าแพงค่อนข้างแพง เพราะปกติเนี่ยมันก็ช่วงนี้ประมาณเหลือประมาณแบบ สามหมื่น อะไรแบบเนี้ย แต่ สี่หมื่นสามพัน คือแพงมากเลยใบนี้ เขาจะเป็นหนังแบบย่นๆแบบนี้นะคะ ตามสไตล์บาลองเลย แล้วก็อันนี้เป็นหมุดสีทองนะคะ เป็นกระเป๋าใบจิ๋วอีกเหมือนกันนะคะ ก็ใส่อะไรได้ไม่มากนะ แล้วก็เป็นสีโทนชมพูแบบนมๆนะคะ ซึ่งเปื้อนง่ายมาก จะสังเกตเห็นว่าตรงสายตรงนี้น้องเขาก็เริ่มแบบมีความเหลืองๆหน่อยแล้วนะคะ ใบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามัน เป็นรอยง่าย เปื้อนง่าย แล้วก็สีมันค่อนข้างที่จะแบบออกแนวพาสเทล แล้วก็รู้สึกว่ามันแบบแอบใช้ยากนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาใช้ ไปต่อกันที่ใบถัดไปนะคะ ใบนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเป๋า Dior Vintage นะคะ ใบนี้ซื้อมาแบบว่าไม่แรงมากนะคะ ราคาแบบ หมื่นหน่อยๆนะคะ เพราะมันเป็น Vintage เนาะ เขาก็จะมีเป็น โลโก้นะคะเป็นสัญลักษณ์ของเขาก็คือ ซี ดี จะเห็นว่ามันมีความแบบเหลืองๆตรงนี้นะคะ ก็คืออย่างที่บอกมันเป็นมือสองอะแล้วมันก็แบบว่านานมาแล้วมันก็อาจจะมีแบบสีฟงสี fade มาก ตอนที่เฟนได้ใบนี้มาแรกๆ คือบอกเลยว่าใช้บ่อยมาก เพราะมันเป็นกระเป๋าทรงที่แบบว่าสามารถใส่ของได้เยอะ แล้วมันก็ดูเข้าได้กับทุกชุดเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นสีแบบยีนๆนะคะ แล้วก็เป็นผ้าแบบนี้นะคะ เฟนว่ามันให้ feel แบบว่าลุยๆแบบเท่ๆดีอะแล้วก็มันเป็นทรงแบบที่เราสะพายแบบเนี้ยได้นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออมันใช้ได้บ่อย ก็เลยแบบมีอยู่ช่วงนึงติดมากๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นใน ไอ จี ว่าแบบฟินใช้ใบนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อย และอีกอย่างหนึ่งฟินรู้สึกว่าแบบ มันเป็นกระเป๋าที่เราไม่ต้องระมัดระวังมันมากนะคะ ก็เลยชอบมากๆนะคะ ไอตัวที่มันเป็น Dior ตัวรุ่นใหม่ที่เป็น Saddle Bag อะคือราคามันแรงมากเฟนรู้สึกว่าโอเค แค่แค่แบบวินเทจก็เพียงพอแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าหลุยใบนี้ ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาฮิตมากๆเลยนะคะ ใบนี้เนี่ยราคาก็แบบไม่ได้แรงมากเหมือนกันนะคะ เป็นวินเทจเฟนซื้อมือสองมานะคะหมื่นหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ย ต้องบอกเลยว่าหลุยเป็นกระเป๋าที่แบบหนังค่อนข้างที่ทนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ใบนี้เนี่ยมันแบบมีความน่ารักเนาะ แต่ข้อเสียก็คือมันค่อนข้างที่จะเล็กมากนะคะ แล้วก็มันเป็นซิปที่ต้องเกี่ยวกับตรงเนี้ย ถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีเราสะพายอยู่ใช่ปะ อ่ะสะพายแบบนี้นะ แล้วแบบเหมือนมันค่อยๆล่นค่อยๆล่นค่อยๆล่น มันก็จะแบบมีโอกาสที่มันจะแบบคว่ำลงมาได้นะ ก็เป็นข้อเสียของน้องใบนี้นะ ใบต่อไปนะคะก็คือใบนี้เลย ใบนี้นะคะเป็น Stella McCartney นะคะ ใบนี้เนี่ยเป็นใบที่เฟนใช้ไปเรียนมหาลัยบ่อยมากนะคะ เพราะว่ามามันเป็นกระเป๋าที่ใหญ่แล้วก็สามารถใส่ของได้เยอะมากๆนะคะ แต่ข้อเสียของมันก็คือดูอะทุกคน โซ่มันหนัก มากๆนะคะ เป็นกระเป๋าที่ ไม่ต้องใส่อะไรก็มีน้ำหนักมากแล้วนะคะ ข้อดีของตัวนี้เนี่ยเขาสามารถใส่แล้วก็สะพายได้สองแบบนะคะ คือเราสามารถที่จะเอาแขนเข้าไปตรงนี้ ใส่เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะพับสายตรงนี้ลงนะคะ แล้วก็ ใช้เป็นสายเดี่ยวในการสะพายได้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเก๋อะเออ คือใส่ได้หลายแบบนะคะ แล้วก็มันเป็นหนังเทียมนะคะ อันนี้ราคาก็ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นแปดอะไรประมาณนี้นะคะจำไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ เกือบลืมไปแล้วนะคะ ว่ามีน้องเขาอยู่นะ พอเอามาลองสะพายก็เอ้ยน้องเขาน่ารักดีนะเนี่ย เดี๋ยวต้องวันไหนต้องหยิบมาใช้แล้วนะคะ ใบถัดไปนะคะก็เป็น บาลองอีกเหมือนกันนะคะ เป็นบาลอง City Bag นะคะ อันนี้เนี่ยเจฟเฟิร์นได้มาจาก outlet ที่อังกฤษนะคะ ราคาน่าจะแบบประมาณแบบสองหมื่นหน่อยๆสองหมื่นหนึ่งสองหมื่นสองเท่านั้นนะคะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่ อยู่ใน outlet เนาะ ก็จะเหมือนกับน้องคนนี้เลยนะคะ คือทรงเขาเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะ ต่างกันแค่ไซส์นะคะ แล้วก็ต่างกันที่หมุดนิดนึงนะคะ คือของเฟนจะเป็นหมุดอันเล็ก แต่ว่าของเจฟเฟอร์เนี่ยมันจะเป็นหมุดอันใหญ่นะคะ ซึ่งหมุดอันเล็กเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างที่จะเบากว่านะคะ แต่ว่าตัวหนังอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ไปแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ มันเหมือนกับตัวเมื่อกี้เลย แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นบาลองเหมือนกันเนาะ แต่ว่าจะเป็นบาลองที่คอลเลกชันใหม่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นบาลอง tote bag นะคะไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอส นะคะ เป็นสีขาวแบบนี้ น่ารักมากทุกคน เป็นกระเป๋าที่เฟนชอบมากๆเลยนะคะ คืออย่างหนึ่งคือมันเข้าได้กับหลายชุดเลยนะคะ แล้วมันก็เป็นกระเป๋าสีขาว เนี่ยเฟนรู้สึกว่าแบบใส่กับอะไรก็เข้าอะ แล้วก็ วันไหนที่เราไม่รู้จะใช้กระเป๋าอะไรดีนะคะ ก็หยิบน้องคนนี้มาเนี่ย คือแบบใส่ของได้เยอะมาก เขาจะเป็นแบบนี้ทุกคนตรงเนี้ยเขาจะเป็นแม่เหล็กนะคะ แล้วก็จะมีสายแบบนี้ด้วย เป็นสายยาวนะคะ คือส่วนใหญ่อะเฟนจะ ชอบแบบ ถือแบบนี้มากกว่า ก็คือเอาแขนคล้องเข้าไปนะคะ เฟนรู้สึกว่ามันแบบน่ารักมากกว่า แต่จริงๆใครจะ cross body ก็ได้นะคะ เวลาไปเที่ยวแล้วแบบใส่ของหนักๆเฟนก็จะชอบ cross body มากกว่านะคะ เพราะว่าถือไม่ไหวนะ แต่ตัวนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ คือน้องเขาชอบบานออกแบบเนี้ย คือทรงที่ดีมันต้องเป็นทรงที่แบบหุบเข้าไปแบบเนี้ย เออ แต่พอเราใส่ของเยอะๆเนี่ยน้องเขาก็จะแบบเริ่มอ้วน เริ่มตึง เริ่มตุงแล้วนะคะ มันก็เลยแบบปริออกไปนะคะ ใบนี้เฟนก็ซื้อมือสองมาเหมือนกันนะคะ ประมาณแบบ สองหมื่น หน่อยๆ สองหมื่นสอง สองหมื่นสาม ประมาณนี้นะ พวกกระเป๋าที่เป็นแบบสีครีมอะไรอย่างเงี้ย เฟนจะไม่ค่อยชอบซื้อมือหนึ่งเท่าไหร่ เพราะเฟนรู้สึกว่าแบบซื้อมือหนึ่งมา เดี๋ยวมันก็เลอะ <laughs> ก็เลยแบบซื้อมือสองละกัน เพราะราคามันแบบอย่างรุ่นเนี้ยมือสองราคาแบบหั่นครึ่งลงมาเลยอะ ถัดไปนะคะจะเป็น กระเป๋า Proenza นะคะ รุ่นนี้ คือเป็นกระเป๋าที่ทนมากๆนะคะ ใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ เปิดเข้ามามันจะเป็นช่องๆแบบนี้นะ คืออันนี้เนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มาให้แบบมีความคล้ายกับกระเป๋านักเรียนนิดนึง แล้วก็ด้านหลังอันนี้นะคะ เขาจะมีเป็นแบบช่องซิปแบบนี้นะ เวลาไปต่างประเทศเฟนก็จะชอบใส่พวกพาสปอร์ตเข้าไปในนี้นะคะ มันจะได้แบบว่าหยิบออกมาง่ายๆนะ เวลาที่เราจ่ายงงจ่ายเงินอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Gucci Backpack อันนี้นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยเฟนได้มาตอนไปญี่ปุ่นเนาะใน Outlet นะคะ ราคาก็ สี่หมื่นหน่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเนาะ เคย เคยเห่อไปแล้วนะคะในคลิป haul ตัวหนังเขาค่อนข้างที่จะเป็นรอยง่ายนิดนึง แล้วก็เหมือนที่เฟนบอกไปในคลิปนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่าสะพายข้างเดียวอย่างเงี้ยมันดูแบบไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะ คือมันต้องสะพายแบบเป้เป็นเป้จริงๆเลยนะคะ แต่ก็เวลาสะพายออกมาแล้วมันก็น่ารักดี เหมาะกับการใช้ไปเที่ยวแบบต่างประเทศที่แบบต้องแบกของ แต่ก็ต้อง ระวังคนแอบเปิดเหมือนกันนะ เพราะมันเปิดแค่นี้เองทุกคน ฟึบ แล้วก็ข้างในก็จะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็นกำมะหยี่สีครีมครีมแบบนี้ เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ ครึ่งทางแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้นะคะ จะเป็น Boy Bag อีกเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นรุ่น Slash นะคะ เป็นรุ่นแรกๆของ Boy เลยมั้งที่ออกมา แล้วก็น่าจะเป็นรุ่นที่ทำให้ Boy เนี่ยฮิตขึ้นมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหนังงูนะคะ แต่มันจะเป็นหนังงูแบบที่เป็นไม่ใช่หนังงูแท้ มันเป็นแบบปริ้นเนาะ ตอนที่ซื้อมามันไม่เหลืองแบบนี้นะ พอใช้ไปนานๆมันก็มีความเหลืองนะคะ แล้วอันนี้เฟนซื้อเป็นสีแดงมานะคะ แต่ก่อนคือใช้บ่อยมาก ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้หยิบจับน้องเขามาใช้เท่าไหร่ คือรุ่นนี้ที่มันฮิตขึ้นมาได้ เพราะว่าตอนนั้นเห็นพี่เต้ยจรินพรใช้เป็นสีดำแล้วก็อยากได้มากนะคะ ก็เลยจัดมานะใบนี้ เขาจะมีเป็นซิปตรงเนี้ยทุกคน แล้วเราก็สามารถที่จะแบบเปิดน้องเขาออกนะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นการแบบว่าขยายพื้นที่ของกระเป๋าให้ใส่ของได้มากขึ้นไปอีก ต่อไปนะคะก็จะเป็นกระเป๋าอันนี้เลย น้องมาจาคอบนะคะ อันนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยอยู่แบบมสามนะคะ ตอนที่ไปเออเรียนซัมเมอร์ที่อังกฤษเมื่อตอนนานมากแล้วนะคะ เป็นกระเป๋า brandname ใบที่สองที่ที่เฟนซื้อเลย คือสมัยนั้นน่ะ ก็ถือว่าแพงนะทุกคนมสามซื้อกระเป๋าใบละหมื่นห้าเนี่ย อย่างอันนี้นะคะ ก็เป็นกระเป๋าที่แบบว่าเป็นหนังแล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆมากๆมากๆนะคะ แล้วก็ลุยได้ ดูความแบบโลโก้แบบ จะหายไปแล้วอะคือกระเป๋า brandname ใบแรกที่เฟนซื้อน่าจะเป็นอิเซมิยาเกะนะคะ เป็นใบสีขาว ซึ่งตอนนี้เนี่ยน้องเขาได้แบบจากเราไปแล้วนะคะ ใช้งานแบบหนักมากนะคะ น้องเขาก็เลยแบบเออ bye bye ลาก่อนแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นใบที่อยู่ในกล่องอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็น Yves Saint Laurent นะคะ นี่จะเป็น Wallet on Chain นะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์เจ็ด เป็นกระเป๋าที่ใส่อะไรไม่ได้เลยแบบไม่ได้เลย เพราะมันเป็น wallet on chain นั่นแหละทุกคนมันก็ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วเป็นกระเป๋าตังค์อ่ะ มันก็จะเป็นช่องๆแบบนี้นะคะ ก็สมมุติว่าเราใส่มือถือเข้าไปปุ๊บอ่ะเต็มแล้วอ่ะเต็มที่อาจจะใส่แบบลิปสติกได้อีกนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะ แล้วก็จะปิดไม่ค่อยได้แหละ เพราะว่าตัวเนี้ยเขามีแบบความกว้างที่มันแบบน้อยอ่ะ อันนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสะพายก็ได้นะคะ หรือว่าถือเป็นคลัชอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เลย ส่วนใหญ่เฟนจะเอาไว้ใช้เวลาแบบออกงานเนาะ เพราะว่าเฟนไม่ค่อยมีกระเป๋าที่เป็นแบบคลัชอะไรเท่าไหร่ ใบนี้ก็เลยแบบได้หยิบจับมาใช้บ้าง แต่ก็ไม่บ่อย ตัวหนังเนี่ยเขาจะเป็นหนังคาเวียร์นะคะ ก็คือเป็นหนังที่แบบปั๊มลายคาเวียร์นะ มันก็จะแบบว่าเป็นรอยยากนิดนึงนะ ซึ่งใบนี้เนี่ยมันก็จะมีไซส์ที่ใหญ่กว่านี้ขึ้นไปอีกนะคะ แต่เฟนว่าไซส์นี้เนี่ยกำลังน่ารักกุกกิ๊กเลยนะ มันมีอะไหล่สีเงินกับสีทองนะคะ แต่ว่าของเฟนเนี่ยเป็นอะไหล่สีเงิน อันนี้จะเป็น Chanel Gabrielle นะคะ นี่ หูฝุ่นจับ ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นรอยง่ายมาก โดยเฉพาะตรงช่วงฐานของเขานะคะ ซึ่งโดนอะไรเกี่ยวนิดหน่อยก็คือแบบ ไปแล้วอะน้องคนนี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ Chanel นะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ย เฟนแอบใส่เอ่อตัวกระดาษของเขาไว้ คือยังไม่ได้เอาออกมาเลย เพราะว่ากลัวเขาเสียทรงนะคะ กระเป๋าของเขาเนี่ยมันจะเป็นเป็นกระเป๋าที่ เป็นทรงแล้วก็ใส่ของได้น้อยมากนะคะ ด้วยความที่ตัวฐานของเขามันมันเป็นทรง fix มาให้แบบนี้ คือมันจะไม่ยืดหยุ่นตามของที่เราใส่ เลยนะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ความพิเศษของเขาก็คือจะเป็นหนังที่แบบมีความเป็นย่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 นแบบนี้นะ น้องเขาแบบเป็นรอยพับง่ายมาก แล้วก็ตรงช่วงโซ่ของเขานะคะ ที่จะเป็นแบบว่าสีเงินสลับกับสีทองนะคะ แล้วก็สามารถสะพายได้แบบสองแบบก็คือเป็นสายทั้งปึกแบบนี้นะคะสี่เส้นแล้วก็เป็นสายที่แบบว่าแบ่งสองเส้นนะคะ เป็นสายคู่แบบนี้ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของใบนี้ก็คือฉันไม่ได้ซื้อเองนะคะ ก็คือได้เป็นของขวัญวันเกิดมานะคะ ก็รู้สึกว่าใบนี้เนี่ยคุ้มมากๆ แต่ไม่ค่อยได้ใช้หรอกอย่างที่บอกมันเป็นรอยง่ายนะคะ แล้วก็เป็นใบที่แบบค่อนข้างห่วงเลยนะ ใบถัดไปนะคะ ก็จะเป็น Chanel อีกเหมือนกันนะคะ อันนี้เป็น Chanel ใบแรกของเฟนเลยนะคะ ซึ่งเฟนเก็บเงินซื้อเองนะคะ อันนี้จะเป็น Chanel Boy นะคะ เป็น หนังคาเวียร์แบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นไซส์สิบนะคะ แล้วก็เป็นอะไหล่เงิน เวลาเปิดออกมาแล้วก็ปึ๊กแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิด ใบนี้ก็มี กระดาษใส่ไว้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะว่ากลัวเขาเสียทรง แต่ใบนี้เนี่ยจะไม่ต้องดูแลรักษาเท่าใบนั้นนะคะ ด้วยความที่เขาเป็นหนังคาเวียร์ก็จะเป็นรอยยากนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เป็นเป็นกระเป๋าที่เออเป็นทรงแล้วก็ดูแบบลุยๆ ใบนั้นมันจะแบบ กลัวเป็นรอยอะไรเงี้ย ใบนี้ก็คือแบบว่าจะหยิบจับมาใช้บ่อยกว่านะคะ ซึ่งถ้าถามเฟนว่า Chanel เอ่อใบแรกเนี่ยควรซื้อเป็น Chanel Boy หรือ Chanel Classic เฟนว่ามันขึ้นอยู่กับตัวบุคลิกของของแต่ละคนนะ ถ้าเกิดใครเป็นสายแบบหวานๆคุณหนูคุณหนูเนี่ยก็อาจจะไปทาง Chanel Classic นะคะ แต่ว่าเฟนรู้สึกว่าแบบ Chanel Classic มันแอบแบบหวานไปนิดนึงดูไม่ค่อยเข้ากับการแต่งตัวของเฟนนะคะ เฟนก็เลย ใบแรกซื้อเป็น Chanel Boy มานะคะ ซึ่งใบนี้เนี่ยซื้อมาเป็นเป็นมือสองนะคะนี่ น้องจีวงเชียนนี้นะคะ คือใส่ของได้เยอะมากนะคะ แล้วก็จะบอกเลยว่าเป็นกระเป๋าที่แบบเป็นอีกหนึ่งใบนะคะ ที่เฟนใช้แล้วชอบมากๆนะคะ คือเห็นว่าเขาเป็นหนังแบบนี้ แต่ว่าเขาแบบ เป็นรอยค่อนข้างยากนิดนึงนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเห็นเป็นสีส้มแบบเนี้ย คือเข้ากับ ชุดได้หลากหลายมากๆนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะสุดๆเลยนะคะ เห็นไหมว่าข้างในเขามีแบบ หลายช่องเลย นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ โลโก้ของเขา แล้วก็เปิดออกมาก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้นะคะมันจะเป็นหนังเนาะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นแบบว่าเหมือนกำมะหยี่กำมะหยี่นิดนึงนะคะ ถือได้แบบว่า สองแบบนะคะ ก็คือเราจะสะพายก็ได้หรือว่าจะหิ้วน้องเขาตรงนี้อย่างเดียวก็ได้นะคะ น่ารักมากๆเลย อันนี้ก็คือฮอกระเป๋าทั้งหมดนะคะ ที่เฟนที่เฟนมีเนาะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแหละ ที่เราได้อยู่บ้านแบบนี้นะคะ ก็ได้มาฮอลให้ดูกัน แล้วก็เฟนจะได้ เอากระเป๋าเนี่ยมาจัดเก็บให้มันเข้าตู้เข้าที่เข้าทางสักทีเนาะ เพราะจากที่เห็นนะเมื่อกี้เฟนก็แบบยัดยัดยัดเขาไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ พอเอามาถ่ายคลิปเสร็จเนี่ยน้องเขาก็จะได้แบบว่า <laughs> ถูกทำการจัดเรียงอย่างเป็นระบบระเบียบนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คืออย่างที่เห็นวางอยู่ในตู้แบบทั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 บกันนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งข้อดีของการที่มันเปิดกุก็ได้นึกถึงกระเป๋าใบต่างๆนะคะ ที่บางทีเราก็ลืมไปแล้วนะว่าเรามีน้องเขาเดี๋ยวต้องหยิบน้องเขามาใช้บ่อยๆแล้วนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชอบคลิปวิดีโอในวันนี้กันเนาะใครชอบยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปแนวนี้เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันนะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย